อืม อืม สามถึงห้านาทีนะฮะ ไป ว้าว
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ไอ้สิงห์พาเพลินนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกับรายการไอ้สิงห์พากินอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามีหมึก ตัวโตๆครับ เป็นหมึกไข่นะครับตัวโตๆวันนี้เราจะมาทำเมนู หมึกไข่นึ่งมะนาวนะครับ ว้าว ก่อนอื่นเราเราจะมาทำน้ำจิ้มก่อนนะครับ น้ำจิ้มก็จะมี พริกกระเทียมซอยแล้วก็สับละเอียดนะครับแล้วก็ใบตังโอซอยละเอียดใส่ผมใส่ปนไว้แล้วเดี๋ยวมันจะช้านะฮะก็เลยทำการ ซอยเรียบร้อย ต่อไปก็จะมีมะนาวครับ มะนาว แล้วก็ กระหล่ำซอยละเอียดครับ กระหล่ำซอยละเอียด นะฮะเครื่องปรุง ส่วนเครื่องปรุงทั่วไปก็จะมี ผงปรุงรสนะครับ รสดี น้ำปลา ทั่วไปนะเดี๋ยวจะมาทำแล้วก็จะมีน้ำตาลนะฮะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำราดกันเลยครับ น้ำราดของเรา จริงๆก็จะเดี๋ยวจะมีน้ำเปล่านะฮะรอรอน้ำเปล่าเดือดน้ำเปล่าผมจะใช้เป็นน้ำต้มสุกนะ ใส่น้ำตาลไปเลยฮะ น้ำตาลตามความชอบนะครับ แต่ส่วนตัวผมผมจะใช้สองโต๊ะครึ่ง สองช้อนโต๊ะครึ่ง อ่าแล้วแล้วก็ผงปรุงรสนะฮะ ใส่เยอะหน่วยเยอะ ใส่น้อยหน่วยนัวน้อยนะฮะ รสดี รสดีก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา กะเอาก่อนนะฮะน้ำปลาสามช้อนโต๊ะ ตามความชอบเลยครับ แต่ตามตามหลักการก็น่าจะน่าจะขึ้นอยู่กับน้ำเปล่าที่เราใส่ด้วยนะฮะว่าจะใส่มากใส่น้อย แต่ปลาหมึกของเราวันนี้ค่อนข้างเยอะเลยครับปลาหมึกตัวโต อ่าเดี๋ยวเรา รอน้ำน้ำต้มสุกสักครู่นะครับ พักสักครู่ อ่าแล้วแล้วน้ำต้มสุกของเราก็เสร็จแล้วนะครับ อ่าใส่น้ำต้มสุกเข้าไปนะครับสำหรับน้ำราด ใส่พอประมาณนะ อ่าเดาเอาให้ให้พอประมาณกับปริมาณของตัวหมึกหรือจำนวนหมึกที่เรามี วันนี้หมึกค่อนข้างเยอะครับจะต้องทำน้ำราดเยอะหน่อย อืม ชิมก่อนนะต่อไปก็จะเป็นมะนาวนะ บีบมะนาวเข้าไป อืม เปรี้ยว มะนาวบีบบีบคนแล้วก็ชิมด้วยนะ ว่าตามความต้องการหรือเปล่าเอารสชาติตามปากเราชอบนะครับ จะไม่ฟิตเรื่องสูตร อืมสุดยอด ต้นตะหมูหั่น ใส่เข้าไปเลยฮะ แล้วก็เหลือเหลือไว้สำหรับ ใส่ตอนตอนราดแล้วก็แต่ง สำหรับแต่งหน้าจานด้วยนะฮะ แล้วแล้วน้ำจิ้มเอ้ยน้ำราดของเราก็ได้เสร็จแล้วนะครับ จะเรียกน้ำจิ้มอยู่เรื่อยเลย เดี๋ยวเรา จะมาทำการ บั้งหมึกแล้วก็นึ่งหมึกนะครับ ต่อมาเราก็มาทำการบั้งหมึกนะหมึกได้เอาเอาหมึกกับกระดองออกเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะ เอาตัวออกก่อนนะไอเอาส่วนหัวออกแยกออกจากตัวก่อนครับ อ่าต้องระวังนะฮะมันมันมีไข่อยู่ด้านในนะฮะเวลาบั้ง ใส่ไปในซึ้งแล้วฮะซึ้งน้ำร้อนแล้วนะฮะ ระวังนะ เขามีไข่อยู่ จะกดแรงนะฮะ ว้าวไข่แน่นมาก ดูเลยครับท่านผู้ชม ร่วงออกมาแล้ว เราจะทำการนึ่ง ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะฮะ ฝาของเราเป็นฝาแบบใสสังเกตที่ฝาดูเอาก็ได้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์โต๊ะนะฮะ และแล้วหมึกของเราก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องพักไว้ให้เย็นก่อนนะฮะเดี๋ยวทำการปิดไฟ ปิดไฟแล้วพักไว้ให้เย็น อพอหมึกของเราเย็นแล้ว เอามาจัด เอามาจัดเรียงวางใส่จาน จานเราก็ได้มีผักแต่งแล้วนะฮะ ว้าว ผักไข่บ้าง พอดีนึ่งเกินเวลาไปนิดนึง อ่าต่อไปเราก็มันจะมาราดน้ำราดนะฮะ น้ำราดใส่กระหล่ำลงไป สักกำนึงนะฮะ กระหล่ำ ผักกุนช่าย หรือตังโอฮะ ใส่ลงไปอีกถ้าชอบนะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เยอะ คนฮะคนให้กระหล่ำก็ จริงๆกระหล่ำมันเยอะไปนะต้องขายเป็นหัว อ่า แล้วเราก็มาตักราดเลย ไป ล้นถ้วยหรือเปล่า จัดแต่ง ว้าว แตงผักผักแก้มนะฮะได้ปอกไว้เรียบร้อยแล้ว และแล้ว หมึกนึ่งมะนาวของเราก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ว้าว เดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะครับว่าจะใช้ได้เปล่าสำหรับครั้งแรกที่เคยทำนะ จมูกหรือจ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน เอาตัวไหนดีเอาตัวโตก่อนเลยไหมครับ ว้าว อืม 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 ไข่เต็มท้องเลยครับ อืม ไข่เยอะมาก อืม อืม แตง สะใจมากเลยครับท่านผู้ชม สุดทันจะบรรยาย อืมไข่ร่วง ลองชิมไข่กันน้ำ น้ำยำ แล้วแก้มหอมแตงนะ อืม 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 สุดยอดจริงครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เหนือคำบรรยาย
มันยอดมาก
เชฟเชฟน่าจะจะต้องไอไอสิงนะครับ อืม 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 แล้วเราก็หมดไปแล้วตัวนึง อืม แต่ ทานกับน้ำยำเนี่ยเข้ากันมากเลย ปลาหมึกตัวใหญ่มากนะครับ อืม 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 เอาไปลองทำกันได้ครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลย หนวดครับ หัวปลาหมึก อืม อืม สุดยอดครับท่านผู้ชม อร่อยมากกับผลงานครั้งแรก เกินคาดครับอร่อยเกินคาด ทำน้ำราดสุดยอดมากเลย ถ้ากลัว กลัวไม่เข้านะฮะ ราดเข้าไป ราดน้ำจิ้มเข้าไป ราดเข้าไป อืมอืม อยากจะซัดเข้าไปหมดตัวเลยแต่ตัวมันใหญ่จริงๆครับ อ้าวไม่หมด เดี๋ยวเราพักคุยกันก่อนนะครับ อ่าเป็นไงครับสำหรับเมนูหมึกนึ่งมะนาวในวันนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อ่าสนยังไงก็เอาไปทำทานได้นะฮะ
มันยอดมาก
ต้นทุนไม่มากเท่าไหร่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท อ่าขั้นตอนการทำก็ไม่ซับซ้อนมากมายครับ สามารถทำได้ อ่าถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะฮะ อ่าเมนูนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูฉลองที่ผมผ่านกฎ YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ครับ ยังไงก็ไปทำตามได้นะครับ คลิปนี้ก็คงต้องจบไว้แค่นี้แหละครับ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย